ฉันกลับมาแล้วจ้ะ อีกหนึ่งรอบ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะพอดีว่า เมื่อกี้มีสายเข้าเพราะว่าพี่เลี้ยง เขาจะไปเอาของที่คอนโดที่กรุงเทพให้ แล้วนางก็เลยโทรมาว่านางจะขึ้นไปหยิบของ มันก็เลยทำให้ ค่อนข้างที่จะ เกิดการผิดพลาดนิดนึง เอาล่ะ I think I'm going to finish soon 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 soon. Hello Kevin. Good luck for what you have today. Thank you. แต่งหน้าเบาๆ แต่งหน้าเบาๆ หวีผมกับหวีของสปอนเซอร์อีกดีกว่า หวีผมของสปอนเซอร์อีกดีกว่า หวีไปเลยทั้งวัน อุ๊ยยังไม่เสร็จ ลืมไฮไลท์ เติมไฮไลท์ก่อน ลืมไฮไลท์ ลืมไฮไลท์จ้ะ ระเบิดหัวตาด้วย นี่ สปอนเซอร์ที่กรุงเทพว่าไง ทุกคนจะได้รับความรักเท่าเทียมกันนะคะ ขอให้มั่นใจ นี่นางเติมอ่ะ ฉันคือนางบุญเติม เติมเข้าไปจนกว่ามันจะสวย โอเค เสร็จแล้วแหละ นี่คือเป็นการแต่งหน้าที่ไม่ได้ปัดแก้มนะ เสร็จแล้วเห็นปะสวยใสแบบนางเอกแบบลูกผู้ดีแบบ เป็นแบบ ไว้ใสๆอย่างเงี้ย ไม่พูดแค่โพส และเมื่อยด้วยตอนเนี้ย <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน บ้าจริง แต่งหน้าได้เก่งมาก แม่จะต้องภูมิใจแน่เลยอ่ะ <laughs> โอเคเก็บของก่อนเดี๋ยวน้องจะได้มาใช้ต่อแต่เรายังคงไม่ ได้ <laughs> ให้น้องได้ใช้ห้องน้ำเถอะจริงจริงให้ใช้ห้องน้ำก่อนให้น้องได้ใช้ห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาต่อเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บของแล้วนะเราจะค่อยๆเก็บของแล้วนะอันดับแรกคือปิดกระเป๋าก่อนเนาะ ดิฉัน พูดแล้วก็ไม่จบ ดิฉันคืออ๋อยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เลย ใส่สีอะไรเดียววันนี้ นี่คือสีอะไร อันนี้คือสีเขียวใส่สีเขียว ก็คือ แป๊บแป๊บแป๊บเก็บของก่อนรอแป๊บ ก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่า ดิฉันคือนางงามที่เอา รองพื้นมาทั้งหมด6ขวด คุณคิดว่าไงก่อน รองพื้นคือ6ขวดคุณคิดว่าไงก่อน เพราะว่าเราอะวางแผนว่าเราจะอยู่ต่อเราจะยังไม่กลับ เพราะว่าเราจะปฏิบัติหน้าที่ เข้าใจใช่ปะเราก็เลยเอามาเผื่อๆเยอะๆกระซิบทำไม เราก็เอามาเผื่อๆเยอะๆเพราะว่าเราจะไม่กลับ ว่านั้น มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น มีรองพื้นมา6 ขวด แม่เจ้าขอบคุณลุ้นช่อง บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเลย จุบแจงจะใช้ห้องน้ำยัง
ใช้แล้วไหม
<laughs> สงสารน้องมากน้องก็คือแบบว่าอยู่เงียบๆเสร็จแล้ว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 จุ๊บแจงบอกว่าสักทีเถอะ
นิดหน่อย
เดี๋ยวนะขอเอาของเอาแป๊บหนึ่งโอ้โห
ไม่มัน
นี่คือสำหรับพรุ่งนี้เหรอ
ไม่บ้าพี่เขาให้เอาไปแค่กระเป๋าเล็กนะ
ไม่สิ มันสามารถที่จะเอาไปได้ทั้งแบบว่า
เขาไม่ให้เอาไปหมดนะ
ถือ
เขาเปลี่ยนนะพี่
ไม่แล้วมันจะเอาไปยังไงหมดล่ะถ้างั้นอะชุดต้องเบลเลอร์เบล่า
เราก็ไปแยกเอา แต่เขาเปลี่ยนอะวันที่ไปอะ เขาไม่มีอะไรเยอะ
โอ้ย เดี๋ยวนะล้างมือก่อน ดูหน้าฉัน
ยังไหลอยู่ไหมในนั้นนะ
อะไรนะ
พี่เติมน้ำให้หนูหน่อย ใส่แต่น้ำโซดารีบไม่ไหว
จริงเหรอมันเอาไปได้แค่อันเล็กจริงๆเหรอ
อือฮึ ไม่รู้ว่าจริงไหมแบบ100%นะ แต่เหมือนเขาเขียนว่า leader package อะ
ไม่เป็นไรก็เอา Little Baggage ไปแล้วก็ ที่เหลือก็หิ้วเอาชุด ไม่ยาก ใช่คุยภาษาไทยกับน้อง โอเคโอเคโอเค เก็บของไปมูฟไปข้างนอกกันเรา ให้น้องได้ใช้ห้องน้ำ แล้วดูจากชุดที่นางกำลังรีดแล้วคือวันนี้ชุดนางแซ่บไม่ไหว ชุดนอน จะลงไปกินข้าวตลาดวายหมดแล้วเนี่ยโมแต่แต่งหน้า เสร็จแล้ว ทุกคนเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวแล้วนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปกรุบกริบ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาเก็บของ แล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะพาเราไปช้อปปิ้งวันนี้ <laughs> เพราะว่าพวกเราทุกคนก็คือนีดมาก นีดมากจริงๆกับการที่จะ ออกไปช้อปปิ้งใดๆ ไอ้ นี่จ้ะ สวมสายสบายไทยแลนด์ให้ดูก่อน ไม่ต้องพูดอะไรมาก ทำไงดี จุ๊บแจงกำลังมองว่าอีนี่ทำอะไรอยู่
ไม่เลย
<laughs> น้องบอกว่า
ชินแล้วมั้ง
เต็มที่จ้า เอ้ย ถือกระเป๋าใบนี้ดีกว่าวันนี้ ลงไปทานข้าวแค่นี้ หน้าขาวไปปะวะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันเป็นเพราะแสงมันเลยทำให้ดูหน้าวอกมาก ทำไปทำมาเช็คหน้าตัวเองก่อนเนาะ ไม่ขาวไปหรอกเนาะหรือเปล่า
อืม
ปกติใช่ปะ
ปกติ
โอเค โอเค น้องบอกว่าไม่ขาว โอเค เสร็จแล้ว วันนี้เป็นชุดจาก อิน ก็ลืมอ่ะ เดี๋ยวไปแท็กให้ เดี๋ยวใส่คอนแทคเสร็จแล้ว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 แล้ว ไม่เสร็จสักทีห่วย
พี่น่ะยาวนาน
วันนี้มันชิลไงวันนี้มันชิล วันนี้มันค่อนข้างที่จะชิลก็เลย
ถูก ใช้ได้
อยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย คือ จะหาต่างหูใส่ที่มันแบบ ไม่ตะโกนมากก็คือไม่มีอะเนาะ ใส่ต่างหู Reflect Angela ใช่ค่ะขอบคุณค่ะแม่ มันคือสายสีทองใช่ปะโอเค อันนี้นะคะคือต่างหูของวาลิเชนนะคะของคุณวาเลนไทน์นั่นเอง บอกแล้วว่าเป็นแบบ feel น่ารักน่ารัก Reflect Angela อ๋อเจอแล้ว กรรไกร อยู่ในกระเป๋านี้เช่นเคย ของที่อยู่ในกระเป๋าที่ใส่อยู่แล้วทุกวันหาไม่เคยเจอ เอาล่ะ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  เก็บของเก็บได้ให้เสร็จจะได้ไปกินข้าวสักที ตลาดเขาจะวายหมดแล้วตอนนี้มัวแต่แพ้แวบอยู่ได้ เขาจะพาเราไปกินข้าวเหรอก็ไม่ใช่สิพาเราไปกินข้าวคืออะไร พาเราไปห้างเลยเนาะ
อาจจะได้นะ
มันไม่เสร็จสักทีจริงๆ โอ้ ตึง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  โอเคทุกคน ไปแล้วนะคะ ไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็จะลงว่าเดี๋ยวจะ IG Story แล้วกันอัปเดตให้อีกทีนึง นะฮะ มีคนถามว่าจุ๊บแจ้งรำคาญพี่แพรหรือเปล่า
คะ
มีคนถามว่าจุ๊บแจ้งรำคาญพี่แพรหรือยัง <laughs> น้องยิ้มแห้งใส่
ยัง
<laughs> น้องยิ้มแห้งใส่น้องแบบ อ่ะ
ไม่มีคำตอบ
ค่ะ น้องบอกไม่มีคำตอบ <laughs> ไม่ลืมไม่ลืมนะคะเดี๋ยวจะไปใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็จะไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันมัวแต่คุยอยู่ฉันก็จะไม่ได้ใส่สักที เนาะ
ไม่ได้กินแน่นอนด้วย
เออน้องบอกไม่ได้กินข้าวแน่นอนไปแล้วนะคะทุกคน